ให้เราเทสูงๆแล้วให้มันหมุนครับ วิธีการดูนะ
อืม
ใบชามันจะสกัดรสกลิ่นออกมาได้ดีแล้วก็หอมเนี่ยครับ
ผมมันหมุนชัดเจนมาก
ใช่ครับ วิธีการประมาณนี้ ชาเรียกว่าชาหลงจิ่ง
ครับ
ชาหลงจิ่งมันก็นี่เลยครับ ภาษาจีนเนี่ยครับ
อืม
หลงจิ่ง
มันแปลว่าอะไรครับหลงจริง
หลงจิ่งแปลว่า หลงแปลว่ามังกร
อ๋อ
จิ่งแปลว่าบ่อบ่อมังกร
ครับ
ดม
อืม
มีใบชาอยู่ข้างในครับ
ในขนาดอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นนะฮะ
ใช่ได้กลิ่นชาเขียวดีๆจะเป็นอย่างนี้
อืม <laughs>
หอมเขียวๆก็ใส่เข้าไปเลย นี่เราก็ใส่เข้าไปอีกให้มันได้ประมาณสัก3กรัม
ครับ
อย่างน้อย3กรัมครับ เป็น minimum ที่เขาแนะนำเลยเขาเรียกว่า
อืม
grandpa style มันแปลว่าการชงชาแบบใช้จริงๆแล้วประเทศจีนถ้าเป็นชาเขียวอ่ะเขาใช้กันวิธีนี้เกือบหมดเลย
ครับ อืม โอ้
ใช่ หรือใส่เข้าไปข้างๆเนี่ยครับ ให้มันพอท่วม
อืม
แล้วทีนี้เราดมกลิ่นครับ เป็นการเนี่ยครับ ทีนี้เราก็
อืม
ลองดมกลิ่นดูนะครับ
ครับชัดมาก
ใช่ หอมมาก
อืม
เขียวหอมหวาน
ดี
ไม่รู้นึกถึงอะไร แต่ก็มีความเป็น nutty ออกกลิ่นเป็น nutty เขียวๆมันเขียวๆใช่ไหม
นะ ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มีกลิ่นเหมือนคั่วๆไม่ไหม้นิดนึงคั่วๆกลิ่นคั่วๆเหมือนถั่วคั่วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เนี่ยครับหอมมาก
นุ่มลึกครับดูแล้ว
เนี่ยครับ อันนี้เป็นชาที่ เพิ่งทำมาปีนี้ล่าสุดทำใหม่ๆเลยครับ
อืม
ผ่านไม่ถึง1เดือน คิดว่าน่าจะไม่ถึง1เดือนชาตัวนี้ใหม่มากคุณภาพดีมากอะไรประมาณนี้
อ่า
เดี๋ยวลองดูกันครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาลองชิมกันแล้วแหละคิดว่า
เริ่มละเริ่ม
วิธีการกินมันอาจจะดูประหลาดๆหน่อยสำหรับคนไทยที่กลัวเรื่องของใบชาเข้าไปในปากชาตัวนี้นิ่มมากสามารถเคี้ยวได้ครับ
ครับ อืม ครับโอ้
สามารถเคี้ยวได้เลย
คือกินเข้าไปได้เลย
ใช่กินเข้าไปแล้วเหมือนกินผักนุ่มๆอร่อยๆ
โอ้ ครับ อ่า
ตอนนี้แนะนำให้เป่าเล็กน้อยแล้วก็ดื่ม
ครับ
หวานเลยครับ
อืม
ไม่มีขมฝาดเลยอันนี้ดีมาก
โอ้แต่ตัวใบนี่นิ่มมากนะครับ
หวานนุ่ม ชานี่เหมือนแบบมีแต่รสหวานฉ่ำมาเลยอ่ะ
อืม อืม ผมรู้สึกแบบ fresh เลยนะ
เฟส <laughs> ใช่ครับ
ว่า fresh ขึ้นเลยอะ
มันรู้สึกสดชื่นครับตัวนี้
อากาศ อากาศร้อนๆนี่ก็กินได้นะครับอย่างนี้
กินได้ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราดื่มไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
เราค่อยเติมน้ำเข้าไป เพราะว่าชามจะเริ่มเข้มขึ้น
ครับ อ๋อ
เป็นเรื่องปกติ เราเติมน้ำเพื่อให้มัน
ครับ
ปรับ balance รสชาติที่เราพอใจ
อืม
บางคนชอบเข้มก็ไม่ต้องเติมเยอะ บางคนชอบ
อ่า
กลางๆ นุ่มๆ ก็เติมให้มันดื่มสบายๆ
โอ้
เป็นวิธีการแบบ <coughs> traditional ดั้งเดิมน่าสนใจมาก
ครับ อืม
ใช่ไหมรู้สึกไหมครับว่าดื่มเข้าไปแล้วแบบหอม
อืม
มันนุ่ม ไม่ขมไม่ฝาดเลย มันเป็นชาคุณภาพดีมากตัวนี้
มีความถั่วแบบชัดอยู่นะ
ใช่ ผมว่าปีนี้ชาคุณภาพดีมากเคยสั่งปีที่แล้วไม่เหมือนปีนี้
อืม
ปีนี้ดีมากๆ
ครับ
ดื่มดีมาก